สมรังสีที่ออกมาประณามกองทัพกัมพูชายกย่องกองทัพไทย
สวัสดีครับ
ใช้คำรุนแรงถึงขั้นว่าเขาเป็นมนุษย์หรือสัตว์
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC บอสโจยมนินทร์นะครับ กะทักทายยามมื้อแลงครับมาพี่น้องมาปลากระพงหนึ่งบักนาวน้ำกันแซ่บๆครับ กะ ช่วงหลังๆนี่ก็อยากบ่อยๆแหน่จักหน่อยอยู่ดอกเพิ่นว่ามันแซ่บพะนะเอาจัดไปมีแนวอยากเว้า ที่แรกว่าที่ว่าเว้าดอกคันแขวเนี่ย บ่มันเถียงแทนเราเด้ บ่เถียงแทนบอสโจเด้ เว้าแทนเราซื่อๆ แต่เราก็ตอบไปหลายคนตอบไปเบิ่งอยู่ในคอมเมนต์ บ่อนปิดเฟซนี้ล่ะบ่หมอนั่น บ่อนปิดช่องนี้ล่ะบ่ เฮ็ดหยังมันบ่โฆษณา ก็ขายยาหม่องซื่อๆเขาก็โฆษณา เฮ็ดหยังบ่โฆษณาถามแน่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็โฆษณาหมดแหละการลงทุนลงทุนแล้วคันบ่โฆษณาคนก็บ่เห็น มันก็ถูกต้องแล้วเขาที่โฆษณา บ่ต้องไปบอกว่าเขาโฆษณาปานหนังฮอลลีวูดมันบ่แม่น บ่เขาบ่ได้ลงทุน50 บาท100เขาลงทุนหลายล้าน เขาก็ต้องการตอดเงินเขาก็ต้องการเงินตัวคืนคือกัน เหนืออื่นใดก็คือต้องการทุนคืน
เขมรมันมาแอบถอนไอ้เสาหลักเอา
นะครับเหนืออื่นใดคือการถอดได้ทุนคืน
ดูนะ เขมรจังไรเนี่ย
แล้วเฮ็ดจังใด
เขต เขตปักปันแดนนะ
นะแล้วเฮ็ดจังใดค่อยสิได้คืน มันก็ต้องโฆษณา ภาษาน้ำเปล่าเขาอัดตามขวดขายซื่อๆก็ยังโฆษณาจ้างพระเอกดังอ้างจ้างพระเอกใหญ่ๆเขาเจ้าไปโฆษณาค่าโฆษณาเป็น10 20 ล้านพุ่น ภาษาน้ำเปล่าซื่อๆคือบ่ว่าเขา ทุกสิ่งทุกอย่าง มันต้องอิงแอบกับโฆษณาเบิดนั่นนะครับอย่าไปว่ากัน ถ้าเจ้าบ่มักเขาถ้าเจ้าบ่มักเพิ่น คันเจ้าบ่อยากเบิ่งก็บ่ต้องไปเบิ่งก็บ่ต้องไปว่ากัน เป็นไดล่ะบานที่นี่ สมาชิก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บอสโจจุมานินเขายองเอาเป็นได เป็นทออุดหลูดบ่เจ้า <laughs> ฮะเป็นทออุดหลูดบ่อนปิดหนีแล้วติ ฮะบ่อนปิดหนีแล้วบ่ คันมาคันบ่พอใจคันบ่มักเขาก็บ่ต้องไปเว้าหลงฮือหา ยอดวิวติ ได้หลายอยู่ตัว ยอดวิวมันมีแต่คนด่า ยอดวิวก็ได้หลายอยู่ดอกมีแต่คนด่ามีแต่คนว่า เราอยู่ดอยใดพะนะแล้วผมก็ลงจากดอยติเขาว่า เขาก็ด่าดีๆเนี่ย เขาก็ว่าดีๆแหละ แบบอารยชนนั่นแหละ เขาบ่ได้ว่าเสียหายเสียหายดอกนะครับ ลาวไปมุดมาแต่ไสว่าซั่น ว่าก็ลงจากดอย ก็เลยบ่ฮู้อีหยังว่าซั่น เขาว่ามาสั่งเล่นเฟซเป็นแท้ว่าซั่น เขาว่า นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก่อนที่คิด ก่อนที่เฮ็ด ก่อนที่ทำ ตั้งใจให้ดี คันคิดว่าที่เอายอดวิวก็บ่เป็นหยังดอก ว่าโลด เพียบ <laughs> ทั้งไม้หน้าสาม ทั้งไม้หน้าสี่ แล้วเขายองให้เจ้านะ เพราะฉะนั้นในการที่จะพูดจะจานะครับ คนเฮาให้กำลังใจกันดีที่สุด แม่นเจ้าบ่มักก็ให้กำลังใจกันนะครับ แม่นชอบบ่ชอบก็ให้กำลังใจกัน ถือว่าเป็นการส่งเสริมนะ บ่ได้เสียนำเขาพอบาท บ่ได้เสียนำเขาจักบาท แค่ว่า โอ้ ให้กำลังใจกันส่ำนั้นก็มันก็ดีใจแล้วคนนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาจ่มมาเว้าสู่ฟังซื่อๆดอกเนาะ มาจ่มมาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ว่าสิบ่เว้าดอก มันก็ละแงงละแงงละแงงอยู่ ก็เอาจักหน่อย พอกินแซ่บ <laughs> ว่าซั่นมันสิกินบ่แซ่บ นึ่งปลากระพงพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ บ่ปลากระพงนึ่งมะนาวพุ้นเด้ บ่ธรรมดาเด้ รสชาติเข้าขั้น จั่งซี้ ฝีมือแม่บ้านเพิ่นน้ำจิ้มจั่งซี้ แต่ว่าการปรุงแต่งปลาข้าพเจ้า แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่น้ำจิ้มนั่นล่ะหวาเนาะ เอาคลิปจ่อๆ คลิปสั้นๆ มาเว้ากับพี่กับน้อง มา นึ่งปลากระพงนึ่งมะนาวนำกันนะครับ คลิปสั้นๆ คลิปจ่อๆ คายอ้อบ่ทันได้ออกเด้อ คายอ้อบ่ทันได้ออกโรง ก็ยังมีฉายกันอยู่ปกตินะครับ ก็ยังมีฉายกันอยู่ บางหม่องก็เต็มโรง บางหม่องก็ล้นโรง บางหม่องก็ได้รอคิวคือเก่านั่นล่ะ ทั้งคายอ้อก็ได้ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจ ผู้ใดเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งกันอีกก็ได้ บ่เป็นหยัง เป็นการสนับสนุนกันนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นเบิ่งถึงสามสี่รอบห้ารอบ <laughs> เนาะ เอา อีหล่าแล่นไปใส่ลูกล่ะ เอาส่ำนั้นล่ะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
น้ำลำไยครับ
ขอบคุณ ป๋าดาก JO2 อย่าลืมไปติดตามลาวแนะนำในเด้อล่ะเนาะ ไปติดตามนำลาวนำแน่นะครับ ป๋าดาก JO2 Official พะนะ สวัสดีครับ
ป้ามากินน้ำ